สามชั่วโมงก่อนหน้านี้ครับ Modern Warfare สาม ต่อเลยนะฮะ นิก ไนท์ขอบคุณมากสำหรับเกมฟรี นิโคไล
Laswell!
ลาสเวล ถามจริง เอาซะลั่นนะครับ
Makarov?
มาคารอฟเหรอ โอ้
Word travels fast.
ข่าวคราวไป เร็ว
Only if he wants it to.
ถ้าเขาต้องการแบบนั้น
You think he's working for the Kremlin?
คิดว่าเขาทำงานให้เครมลินเห รอ
I wouldn't be surprised.
ผมไม่แปลกใจ
I have a contact who might know the answer.
ฉันมีสายที่อาจจะรู้คำตอบ
I need transport.
แค่ขอคนไปส่ง
Where?
ที่ไหน
Arklov military base.
อาครับ Military Base
It's heavily guarded.
ที่นั่นยามแน่นนะ
Can you do it?
ทำได้ไหมล่ะ
To stop Makarov,
เพื่อหยุดมาคารอฟ
of course.
ได้หมด
I need to get in and back out.
แค่อยากจะเข้าไปแล้วออกมา
Could go upside down quickly.
ทุกอย่างอาจจะพลิกผันเร็วมาก
I specialize in upside down, Laswell.
ผม เชี่ยวชาญเรื่องพลิกผันลาสเวลจะนั่นไง
That's what I'm afraid of.
ก็เกรงอย่างนั้น
Who's your contact?
สายคุณคือใคร
Yuri Volkov.
ยูริวาลคอฟ
Yuri's on the payroll?
ยูริเอา
<laughs> Yuri never took a dime.
ด้วยเหรอยูริไม่เคยสนใคร
That's Yuri.
นั่นละยูริ
When do we leave?
ไปเมื่อไหร่
How's now?
ตอนนี้เป็นไง โอเค เราดูท่าบินเข้า ผมเริ่มชินกับนิโคลายแล้วแหละ แบบนี้ตลอดอะเออ
Night.
เจ๋ง
We need to fly low.
เราต้องบินต่ำไว้
Under the radar.
ใต้สัญญาณเรดาร์ ถูกต้อง
We are a mile out.
เราอยู่ห่างไปหนึ่งไมล์
Don't get compromised.
อย่าโดนเจอตัว
Dust off and go. Call you when I need you.
ปัดฝุ่นแล้วรีบไปซะ จะโทรหาเมื่อต้องการ
Roger.
รับทราบไปได้ไปได้ ลงมาแล้ว รับทราบ ลงปุ๊บไปปั๊บเลยครับ อย่าบอกว่าด่านนี้เล่นเป็น ถามจริงฮะ เคสลัสเวล ซี ไอ Deep Cover สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสาม เวลาบ่ายสามนั่น
Watcher to Yankee, eyes on the base, approaching now.
วอชเชอร์ติดต่อยังกี้ เ จอฐานแล้วกำลังเข้าไป
Copy, Watcher. Shit's about to get real.
รับทราบวอชเชอร์ทุกอย่างกำลังจะแย่ลง
Keep a low profile.
ก้มหัวให้ต่ำไว้ เก็บอาวุธนะฮะ กดเลขสาม
Securing my weapon.
กำลังเก็บอาวุธ
Smart. Your X twelve would draw the wrong kind of attention.
ฉลาดมาก เอ็กซ์ สิบสอง ของคุณน่าจะ ดึงดูดความสนใจผิด
You don't want to keep Yuri waiting.
ที่ผิดทางได้ คงไม่อยากให้ยูริต้องรอนะ
Raj, hard to walk onto an enemy base without a gun ready, but you're not wrong.
รับทราบ ยากที่จะเดินออกมาจากฐานทัพ ศัตรูโดยที่ไม่ควักปืนด้วยนะ
Yuri should have sent you his location by now.
ยูริคงจะส่งพิกัดมาให้ได้แล้ว
Affirmative.
รับทราบ
Arklov Administrative Building,
ตึกแอดมินอาร์คอ ฟ
near the hangar.
ใกล้กับ hangar
Look for a satellite dish on the roof.
ตามหา จานดาวเทียมที่หลังคา
Copy. Dish on the roof.
รับทราบ ดาวเทียมบนหลังคา
Yuri won't have much time before they notice he's gone.
ยูริมี เวลาไม่มากก่อนที่พวกเขาจะรู้
Quick and dirty. Neither of us can afford to be compromised.
รวดเร็วและสกปรก ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำได้จนกว่าจะเจอตัว
I know Arklov well.
นะ
Tell me what you see and I'll do my best to help.
ผมรู้จักอา ร์คลบดี บอกสิ่งที่คุณ เห็นมาแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยเขาเอง เราต้องตีเนียนนะฮะ แอบเข้าไปในตึกแอดมิน และอย่าให้ไก่ตื่นด้วยประเด็น ล็อกมันเลย เธอดูไม่คุ้นหน้านะ
Something's up.
บางอย่างจู่ๆถ้าโกลาวเมื่อไหร่มันฆ่าเธอแน่ลัสเวลอุ๊ย
If you go loud, they will kill you, Laswell.
What ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแค่เดินผิดจุดสินะ <laughs> ผมไม่เดินตามถนนตกกะปินะผมเดินแบบเกาะ ขอบ
Watcher to Yankee, eyes on the base approaching now.
อะไรวะเนี่ย
Copy, Watcher. Shit's about to get real.
เอ๊ะหรือว่า ต้องทางนี้แต่ดูทรงแล้วประตูประตูเนี่ยน่าจะเข้าไม่ได้นะครับ
Keep a low profile.
Yuri should have sent you his location by now.
เอาเป็นว่า อะไรที่ผมแปลไปแล้วผมจะไม่แปลแล้วนะ
Affirmative. Arklov Administrative Building, near the hangar.
ผมไม่รู้จัก เธอ เฮ้ยหยุดก่อนขอดู
Made.
ไอ ดี หน่อย
Look for a satellite dish.
โอ้ shit
Reposition and try to lose them.
Getting some unwanted attention here. Copy. Dish on.
Once you...
เฮ้ยมันยากเกินไปแล้วนะแบบนี้
Watcher to Yankee, eyes on the base approaching now.
ไม่ เขาเขาเขาตื่นเลยครับแบบ
Copy, Watcher.
เดินสวนนิด เดียวเองฉะนั้น
Shit's about to get real. Keep a low profile.
อย่าไปมองหน้าใครอย่าให้ใครเห็นหน้า ไม่เชิงอยากให้ใครเห็นหน้าทุกคนเห็นหน้าแต่อย่าไปอยู่ใกล้หน้าเขาเกิน
Yuri should have sent you his location by now.
สินะ
Affirmative. Arklov Administrative Building, near the hangar.
วิ่งเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะรู้
Look for a satellite dish on the roof.
สาม คนนั้นนะฮะ โอเค
Copy. Dish on the roof.
เราจะเดินหลบหน้าแบบนี้
Yuri's delegation will be looking for him. You'll have to be quick.
และสองคนตรงนั้น ผมจะเดินหลบซ้ายอย่างนี้
Quick and dirty. Neither of us can afford to be compromised.
I know Arklov well. I'll do my best to help you.
ฮะ เรียกว่าเป็นทักษะการจูบเงี้ยเหรอพยายามเดินหลบหน้าอย่างเงี้ยเหรออย่างสุดไปครับ เฮ้ยเดินมาซ้ายสอง คนขวา
Approaching the admin building.
กำลังไปที่ตึกแอด มินแล้ว
Now you need to get inside.
แค่ต้องเข้าไปข้างในเนี่ย ทราบเจออะไรไหมไม่เจอคนเดินกันแบบว่าให้ควักนะครับเดินหลบหน้าอย่างนี้เดินเอียงๆเจ๋งไปฮะ
Got a problem. Need a security keycard to access.
มีปัญหา ต้องการคีย์การ์ด
Good thing you're a spy.
ดีใจที่เธอเป็น spy
Bet I could find one on an officer.
ผมจะหาในหนึ่ง officer พวกนี้สินะ
Anyone entering or exiting likely has one.
ใครก็ตามที่เดินเข้าเดิน ออก
Good call. Look for an officer leaving the building.
มองหาคนที่ เพิ่งออกจากตึกสิ
See a major leaving the entrance.
เห็นพันตรีคนหนึ่ง
He's not alone.
เขาไม่ได้มาคนเดียว
Wait till he's alone and do what needs to be done for his keycard.
รอจนกว่าเขาจะอยู่คนเดียว เราทำสิ่งที่ต้องทำซะเพื่อคีย์การ์ดเจ้าหน้าที่ที่เพิ่งออกมาคนนั้นอ๋อ
Не встречал их. Стойте!
ไม่เคยเห็นหน้าเธอโอ๊ยเฮ้ยเกมสมจริงมากเลยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
Need a security keycard to access.
โอ้โห อ่ะฮะผมลองมาหลบลองมาหลบมุมนี้ดูนะ
Major's breaking away, heading upstairs towards an office.
พันตรีกำลังหนีไปขึ้นชั้นบนไปที่ออฟฟิศ
Could be a good place to catch him alone.
น่าจะเป็นที่ที่ทำให้เขาอยู่คนเดียวได้แล้วผมจะเข้าไปยังไงว่าเดินยืนคุมซะขนาดนั้นน่ะประตูหลังมีไหมมีอะไรล่อมันบ้างไหมสถานะอัปเดตเรื่องระบบการสื่อสารมีบ้างไหมการอัปเกรดใช้ตังค์เยอะน่ะแล้วมันจะเริ่มสำรวจได้เมื่อไหร่เย็นวันนี้แหละก่อนมืดอันนั้นโจรคุยกันจากด้านในขึ้นข้างบนได้ไหมครับผมว่าทางขึ้นมีแค่ทางเดียวฮะ
Yuri won't wait forever.
ยูริจะไม่รอตลอดหรอก
Do you have the key card?
ได้คีย์การ์ดมาหรือยัง
Negatory. No keycard yet.
ยังไม่เจอเลย คีย์การ์ดนะครับ
He's heading towards an equipment room.
เขากำลังเข้ามาในห้องอุปกรณ์
If it's clear, take him out and get his card.
ถ้าเคลียร์แล้วเก็บมัน
Yuri is waiting.
เอาคีย์การ์ดมาจะได้ง่ายยูริรออยู่ เอาเสร็จสิครับแบบนี้
Кто там? Назовите себя!
He's down.
เขาร่วงแล้ว ขอคีย์การ์ด
Target eliminated. Keycard secured.
เป้าหมายถูกกำจัดคีย์การ์ดได้ มาแล้ว
He took one for the team.
Had to be done.
แลกหนึ่งชิ้นเพื่อ ทีม
That one's on Makarov, not you.
นั่นต้องโทษเมคารอฟไม่ใช่
Yuri better make this worth our while.
เธอ ทำให้มันคุ้มค่าหน่อยสิยูริน่ะ โอเคต่อไปตึกแอดมินครับ ระวังนิดนึง จะไม่มีใครเข้ามาในห้องอุปกรณ์ใช่ไหม ตรวจรถคนหนึ่งครับ โอเคซ้ายเคลียร์ ผมหาจังหวะอยู่เนี่ย ไป อย่าเดินมองหน้าใคร please ฮึบ หน้าไว้หลบหน้าไว้ เรียบร้อย
I'm in.
เข้ามาแล้ว
Yuri said he'd be in the storage room down the hall to the right of the entrance.
ยูริบอก ว่าเขาน่าจะอยู่ในห้อง โกดังด้านล่างห้อง โถง ทางขวาของประตู
Down the hall, right to the entrance.
ทางเข้า ลงห้องโถง
Copy that. Making entry.
กำลังเข้าไป
Yuri.
ยูริ
Watcher, I'm impressed, but
วอชเชอร์ผมประทับใจแต่ว่า
not surprised.
ไม่ตกใจ
Any issues?
มีปัญหาเหรอ
Several.
หลายอย่าง
Collateral damage.
ความเสียหายข้าง เคียง
I hope it's worth their sacrifice.
หวังว่ามันจะคุ้มค่ากับการเสียสละ
Hmm.
What do you have?
ได้อะไรมา ยูริภาคนี้เจ๋งว่ะเจ๋งกว่าตัวเกมหลักเยอะเลยครับ
F S B files on Barkov's research.
ไฟ เอฟเอส บี ของงานวิจัยบาคอฟ
Chemical weapons.
As a soldier, Makarov was uh,
อาวุธเคมี ในฐานะทหารมาคารอฟเนี่ย
enamored with their potential.
เป็นพวกที่มีศักยภาพในสายตาพวกเขา
Can they be neutralized?
I'm giving you everything we know.
สามารถกำจัดได้ไหมผมมอบทุกอย่างที่เราต้องรู้ให้คุณแล้ว
Why?
ทำไม
Russia and the West face similar threats from within.
พวก รัสเซียกับทางตะวันตกเผชิญหน้าภัยเดียวกันจากภายใน
It is imperative we collaborate to control them.
และมันจะส่งผลมาหาพวกเราด้วย
Противник моего оппонента
คู่ต่อสู้ของคู่ต่อสู้
– мой союзник.
คือศัตอ๋อศัตรูของศัตรูคือมิตรผม
Nikolai Basatian согласится.
นิโคลายคงเห็นด้วย
<laughs> Он настоящий патриот.
คนรักชาติตัวจริง
The Kremlin is not behind these chemicals.
เครมลินไม่ได้อยู่เบื้องหลังสาร เคมีพวก นี้
That doesn't mean Makarov isn't working with Moscow.
ก็หมายไม่ไม่ได้หมายความว่ามาคารอฟจะไม่ทำงานที่มอสโก
There are extremists in both our governments.
พวกนั้นคือพวกสุดโต่งที่อยู่ทั้งสองรัฐบาลนะหกติดต่อวัชเชอร์
Hmm?
Come again, Bravo.
พูดอีกทีสิบราโวเคทอ๋อชิตไพแจ้งรัสเวลคุณอยู่ไหม
Bravo, your signal's weak.
บราโวสัญญาณอ่อนแอมากเลยพูดใหม่สินี่คือซิกซ์มองไม่เห็น
Come again.
missile สองลูกมุ่งมาที่อาครอปเบส มันมีสารเคมีติดหัวมันด้วย ถ้าคุณอยู่ตรงนั้นรีบออกมา นั่นไงไม่ทันวะ
There's another one coming.
มันจะมาอีกลูกนึง
We have to go.
เราต้องรีบไป แล้ว
We cannot be seen together.
ไม่มีใครเห็นหน้าเรา
Laswell, go.
ลาสเวลไป
Itachi.
ต้องมีใครเห็นเราอยู่ด้วยกันนะครับยังกี้ติดต่อ Watcher ลาสเวลตอบด้วยคุณยังอยู่ไหม
For now,
ตอนนี้ยังอยู่
missile attack, chemical warhead.
Missile attack หัวรบเคมีหาที่สูงมองหาหลังคาเตรียมรอการอพยพเราต้องการคนมารับนะนี่คุณอยู่ไหนผู้คนใกล้ตายยูริอยู่ด้วย อยู่ด้วยกับเธอไหม
Negative, we went separate ways.
ไม่เจอเราแยกทางกันเขาคือผู้รอดชีวิตอย่างเธอ
Climbing the ladder now.
กำลังปีนบันไดเร็วเข้า Watcher แก๊สเริ่มสูงขึ้นแล้วเว้ยเลยบันได
I'm almost to you, Nick. Stand by.
ฉันเกือบถึงคุณแล้วนิกรอก่อนแน่นอนลาสเวลรีบมาให้ไวก็พออะไรวะเนี่ยอ้อมันมืดมองไม่เห็น Move quickly to avoid gas but I have to find something to go up you know something someplace somewhere
For now, missile attack, chemical warheads.
ได้ ตั้งหลักไว้ทันอ๋อมาถึงตรงนี้เลี้ยวซ้าย
Coming up now, Nick.
ตรงนั้นตันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวตรงนี้แล้วก็ขึ้นบันไดครับ
You here? Negative, we went separate ways.
ยูริไม่ได้อยู่ด้วยเราแยกทางกันเขาคือผู้รอดชีวิตเหมือนเธอนั่นแหละ
Still pushing up, Nick.
ทางนี้เลี้ยวซ้าย
Hold for me.
ปีนอ๋อบันไดรีบมานะปีนบันไดขึ้นมาไปไปไปอ้าโอ้โหไหวนะ
Let's get out of here.
รีบออกจากที่นี่เถอะเกาะไว้นี่เป็นหัวเคมีอ่ะโอ้เล่นอย่างนี้เลยวะตอนนี้ทางรัสเซีย delegation ทรมานกับผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ประมาณได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนตายที่ฐานทัพแคสโตเวียนมีบาดเจ็บมากกว่าสองร้อยคนแรงระเบิดกระจายตัวไปทั่วด้วยสารอาวุธเคมีที่เราพบเห็นได้ในระยะหลายๆไมล์ทางเคมลินกล่าวโทษอุซเบกิสถานกับสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าเป็นการก่อการร้ายอันโหดเหี้ยมพวกเขาขอให้ผู้นำโลกนั้นเข้าร่วมพวกเขาเพื่อประกาศให้รู้ถึง ยู แอล เอฟ นั้นเป็นผู้ก่อการร้ายระดับประเทศอุซเบกิสถานได้รับได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายมาหลายปีตอนนี้เขาไปทำอะไรมาไม่ได้ทำอะไรเลยต่างหากเห็นได้ชัดว่า ยู แอล เอฟ ตอนนี้ยังเป็นที่จับตามองเท่าที่เรารู้พวกเขามีอาวุธรอโจมตีระยะไกลด้วยเราจะรู้ได้อย่างไงว่าเรานั้นปลอดภัย ออกข่าวเลยครับ อุ้ยสองด่านไปเลยเลยกันนะ Passenger ผู้โดยสาร สายการบินรัสเซีย เจ็ดหกหนึ่ง ครับสิบเอ็ดพฤศจิกา สุภาพบุรุษและสตรีทั้งหลาย เรามาถึงตำแหน่ง altitude ที่ต้องการแล้ว กรุณาทำตัวตามสบายไม่ต้องกังวล เรากำลังจะดำเนินดำเนินการเสิร์ฟอาหารค่ะ การคัดสรรนั้นเป็นไปตามที่พวกคุณต้องการเราคัดมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
عيلة حلوة.
ครอบครัวสวยดีนี่ครับ
شكرا.
ขอบคุณ อาหรับเหรอ
العيلة كل شيء.
ครอบครัวคือทุกอย่าง
امم
ใช่
قرب عيد ميلاد بنتي.
วันเกิดลูกสาวดิฉันก็ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
بنتك رابية.
ลูกสาวคุณราเบีย อุ๊ปส์
كيف عرفت؟
นี่นาย
ابنك طارق.
ลูกชายนะเฮอทาริก
جوزك خالد.
และคาลิดสามีเธอ โว
بنعرف بعض؟
้ รู้จักกันเหรอคะ
أنا بعرفك سمارة.
ผมรู้จักคุณซามารา
أنت كنت ضابط بال ULF.
คุณเคยเป็นทหารใน ยู แอล เอฟ คุณต่อสู้รัสเซีย
حاربت الروس.
أي
ค่ะ
من سنين.
หลายปีแล้ว
من سنين.
หลายปีแล้ว โว้
اسمعي ولا تحكي.
ฟังและอย่าพูด
احنا حنسيطر على الطيارة.
เรากำลังยึดเครื่องบินนี้
حراس الجو وطاقم الطيارة كلهم معانا.
ทั้งลูก เรือ มาเชลอากาศ
وانت كمان.
ทุกคนเป็นพวกเรา
عشان أورزكستان.
และเธอก็ด้วย เพื่อเออร์เซ็กสถานไปได้ฟุตฟัตฟัตลุกขึ้น
يلا.
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยฮะ เออ เธอมีปืน Security วางอาวุธลง เจ้าหน้าที่ Air Marshal กรุณาวางอาวุธ
No, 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 please, there are more.
เดี๋ยวได้โปรดมันมีมากกว่านี้นะ ทุกคนหมอบลง ยกมือขึ้น Sister ครับ ถึงเวลาแล้ว อย่ายิงนะครับ Oops What the ปล่อยเขายิงกันเอง ผมว่ามันแปลกๆนะ ฮะ ว่ามันแปลกๆนะ ปล่อยเขายิงกันเองแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็คือพวกมัน ตอนแรกผมไม่อยากเชื่อนะหรือว่ามันอ้าง เรื่องจริงว่ะ เหมือนถ้าเราไม่ยิง มันก็จะไม่เข้า cutscene สินะ
Мы снижаемся.
เรากำลังลงแล้ว เอาชุดเกราะมาให้ผม
Hello, Samara.
สวัสดีซามารา
You exceeded my expectations today.
วันนี้คุณทำผมเกินความ คาดหมาย
Do you think you are?
แกคิดว่าแกเป็นใคร
This is about who you are, Samara.
นี่เป็น เรื่องของคุณต่างหากซามารา
What is this?
และนี่อะไร
History.
สามสิบห้าวิ ประวัติศาสตร์
Get this off me, you fucking son of a bitch!
เอามันออกจาก ตัวฉันไปอิสระเร็ว
You will be a hero for what you're doing here, Samara.
เธอจะได้ เป็นฮีโร่กับสิ่งที่เธอทำวันนี้ สมารา
No one will believe you.
ไม่มีใครเชื่อ แกหรอก
I am not a terrorist.
ฉันไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย
No.
เปล่า
You're a citizen soldier inspired by Farah Karim to fight Russia.
คุณคือทหารพลเรือน ที่เป็นแรงบันดาลใจโดยฟาราคาริ
You're a freedom fighter.
เพื่อสู้รัสเซีย คุณคือนักสู้อิสรภาพ
You're Russian.
แกคือ รัสเซีย
This plane is full of Russians.
เครื่องบินนี้เต็มไปด้วยชาวรัสเซียนะ
How could you kill your own people?
และแกฆ่าคนของตัวเองเพื่ออะไร
No, I'm not killing them.
เปล่าผมไม่ใช่ฆ่า ผมไม่ใช่คนฆ่าเขา
You are.
คุณต่างหาก
Мы ниже восьми тысяч футов, командир.
เราอยู่ใต้เลย แปดพัน ฟุตแล้วครับ
Leo
เพื่อเอาเซ็กสถานสมารา
Samara. Le.
เพื่อครอบครัวฉันโอ้อย่าได้เหลือรอยไว้ เรียกว่ากวาดให้เกลี้ยง เฮ้ย
Give me that phone, you sick bastard!
เอาโทรศัพท์นั้นมานะไอ้โรคจิตเอ้ย
We can stop this!
เราหยุดเรื่องนี้ได้
Are you a terrorist?
แกคือผู้ก่อการร้ายไม่ใช่เหรอ เปล่า What อีกแล้วเหรอ สี่วิไปเอามาสิ เออ ว้าว
Help me!
นั่นมัน
Give me the cell phone!
ช่วยผมก่อน เอาโทรศัพท์ให้ฉัน ไม่น่าทันเฮ้ย
We have to defuse the bomb!
บัง หนีไป อ้าว บ้าไอ้ชาวบ้าน เวนเอ้ย ไม่ปล่อยฉัน เอาโทรศัพท์นั้นมาให้ฉัน
Hurry! Give it to me!
เร็วเข้า เอาเดี๋ยวนี้ เอา เวนเอ้ย
We need to update you on breaking news of a Russian passenger jet that crashed in the Urzikstan mountains moments
เราต้องอัปเดตคุณเกี่ยวกับ ข่าวด่วนของผู้ โดยสารรัสเซียที่นั่งเครื่องมา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ผู้โดยสารกับลูกเรืออีกเก้าคน
Descending very rapidly.
ตอนนี้ลง
Authorities are looking for the cockpit voice recorder.
อย่างรวดเร็วเป็นการลงจอดที่ไม่คาดหมาย
Video from passenger cell phone.
มีหลายส่วนของตัวเครื่องบินได้รับความเสียหาย วิดีโอจากผู้โดยสารและโทรศัพท์ของพวกเขา ประมาณชั่วโมงก่อนมีการสั่งมิสไซล์โจมตี
Incidents could be related in what looks to be a possible terrorist attack.
มีผู้ได้รับบาดเจ็บต้อง ทรมานกับเรื่องนี้มากมาย เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายที่ใกล้เคียง จะไม่มีการประเมินการอะไร มอสโกจะแย่ลง
He's done more damage in seventy-two hours than Kony did in five years without him.
ทั้งหมดนี้ฝีมืออวาคารอ ฟนี่นะ มันทำความเสีย หายมากกว่าเดิมแล้วในเจ็ดสิบสอง
That airliner went down in my country.
ชั่วโมงนี้ สายการบินตอนนี้ตกมาที่เครื่องประเทศของ ฉันไม่ใช่
I need to get to that crash site and prove it.
เรื่องบังเอิญ ฉันต้องรีบไปที่จุดเกิดเหตุและพิสูจน์ให้ ได้
I C A O data shows that it was a flight out of Kastovia bound for Sochi.
ไอซี เอ โอ Data บอกว่า มันเป็นสายการบินคาสโตเวีย
It lost contact in this region.
ขาดการติดต่อในเขตแถวนี้
That's all I need.
ฉันต้องการแค่ นั้น
You'll have to get there before authorities arrive.
เธอต้องรีบไป ที่นั่นก่อนที่พวก
It's not the authorities I'm worried about.
เจ้าหน้าที่จะไปถึง ไม่มีใครหรอกที่ฉันต้องเป็นห่วงเนี่ย โชคดีฟาราเออเซ็กสถานครับ มาแบบแง้นๆมาเลย ไปฮะ ต้องรีบแล้ว เดี๋ยวพวกเจ้าหน้าที่มันไปยุ่มย่ามแถวนั้นแล้วเดี๋ยวงานงอกนะครับ อ๋อ ว่าจะเท่ไปแล้วเนี่ย
Crash site over the ridge.
จุด เกิดเหตุ ตรงนั้น
I see it.
เห็นแล้ว จุดฮอตกก็ได้หรือว่าเครื่องบินตกเนี่ยน่า
Shumasaki.
สงสารชิบเป่ง
Somebody beat us here.
มีคนชนะเราแล้วล่ะ
Russian P M Cs.
พวกรัสเซีย พี เอ็ม ซี
Konni Group.
กลุ่มคอนนีนั่นแหละมาคารอฟสินะ
Makarov.
They'll blame us for this too.
เขาจะโทษเราเรื่องนี้
We need to find out what happened on that flight.
เราต้องตามหาว่าเกิดอะไรขึ้นที่ สายการบินนั่น
Show the world it wasn't us.
แสดงให้โลก ได้เห็นว่าไม่ใช่ฝีมือเรา
I won't have them call us terrorists.
ฉันจะไม่ปล่อยให้มันเรียกเราว่าผู้ก่อการร้ายหรอกไม่เอาอีกแล้ว
Not again.
What are you doing?
จะทำอะไรอะ
Going down there.
ลงไปไง
Far, there's at least twenty guns holding that area.
ฟาราน่าอย่างน้อยยี่สิบคนถือปืนอยู่นะ
What do you need from me?
จะให้ผมทำอะไร
Overwatch. Take some high ground and cover me.
คอยสังเกตการ ใช้ที่สูงคุ้มกันผมได้ผู้หญิง
Yes, ma'am.
<laughs> ใช้ที่สูงคุ้มกันฉันฟาราบอกผมไม่สนนะฮะว้า
You in position?
ประจำตำแหน่งหรือยัง
Affirm. Eyes on multiple Konni squads picking at the wreckage.
ยืนยัน เจอกองทหารคอนนีมากมายเลย
Looks like they're securing the site.
เหมือนว่าพวกมันอยู่ใน
The U L F didn't do this.
ที่เกิดเหตุ
We need to find anything
ยู อาร์ เอฟ ไม่ใช่ฝีมือสิ่งนี้
of it.
เราต้องตามหาให้ได้ ว่าเป็นฝีมือใคร
Laswell ran a tracer to lasso signals in the area.
ลาสเวลดูแลเครื่องตาม รอยกับ
We can locate passenger cell phones and track down the flight recorder.
สัญญาณของลาสโซ ในพื้นที่ น่าจะเจอโทรศัพท์ของผู้โดยสารบ้างใน
Copy.
แถวนั้น
On the move.
กำลังไปรับ ทราบ
I see you. Got your six.
ผมเห็นคุณแล้ว ระวังหลังให้ อยู่
I'll relay what I see from here.
ผมเห็นอะไรเดี๋ยวจะบอกให้อีกทีจากตรงนี้แล้วกันนะแม่โคตรมันเลยครับ